ในส่วนของผู้ช่วยพิธีกรขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13และผู้รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหมู่ที่2ครับ กราบอาราธนาท่านพระอธิการวิสุทธิ์จารุวัณโณเจ้าอาวาสวัดป่าศรีอรุณ เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุล ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ไปด้วยวันนี้ป้าจัน
วัดตำนานนะ
ปิดตำนาน ปิดตำนาน แต่นั่นเดียวนี่ยกก่อน
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสัง
คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่หนึ่ง จำนวนสี่ท่านดังนี้ครับ บูชาด้วยอาลัย คณะเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติในชุดที่สองขึ้นทอดผ้าบังสุกุลจำนวนสี่ท่านดังนี้ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนายบำรุงวงศิลป์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขิน เรียนเชิญนายชาตรีพาลารองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขิน นางสุขใจมีศรีเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขินและนางนวลเพียรคำทวีรองประธาน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขินขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ ชุดที่สามเจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติจำนวนสี่ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ หนึ่งนายคำภูพรหมตาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเขินหมู่ที่7 สองนางสอนนรินทร์พรหมตาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13 สามนางจันทาบุญไทยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10และสี่นางไผ่จิตธุรพันธ์ประธาน อาสาสมัครสาธารณสุขตำบลเขินขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้วยความเคารพครับ หลายสิบปีที่พ่อต้องต่อสู้ คอยอุ้มชูช่วยดูแลช่วยแก้ไข พ่อลาลับนับแต่นี้ไม่มีใคร สิ่งพ่อไปใจลูกเศร้าสุดร้าวราน ในชุดที่ 4 เจ้าภาพขออนุญาตเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบังสกุลจำนวน 4 ท่านดังต่อไปนี้ครับ ลำดับที่ 1 เรียนเชิญคุณครูสดใสพรหมตาข้าราชการบำนาญ อดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนสว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1ลำดับที่ 2 เรียนเชิญคุณแม่คำล่าจากบ้านหนองดุม ลำดับที่ 3 เรียนเชิญคุณพ่อสอนบุญบุตร บ้านชัยเจริญอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและลำดับที่ 4 เรียนเชิญคุณพ่อบิว คุณมนัสจากบ้านหนองดุมเรียนเชิญทั้ง 4 ท่านขึ้นทอดผ้าบังสกุลด้วยความเคารพเรียนเชิญครับ แม้รู้ดีว่าที่สุดมนุษย์นั้น ต้องถึงวันตายดับละสังขาร เมื่อสิ้นบุญสูญสิ้นทั้งวิญญาณแต่ดวงมารพ่อลูกยังผูกพัน
หยิบขาคนละผืน หยิบคนละผืนเลยครับ
ชุดที่5เจ้าภาพมีความประสงค์เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลจำนวน4ท่านดังต่อไปนี้ครับ เรียนเชิญคุณพ่อสวัยกายชาติจากบ้านไผ่น้องแคนเรียนเชิญคุณแม่บุญช่วย จุนเหลาจากบ้านหนองลุมเรียนเชิญคุณพ่อ บุญนองสุขวงศ์กรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำห้วยตะไม และลำดับที่4เรียนเชิญคุณพ่อคำล่าบุญไทยอดีตผู้ใหญ่บ้านเขินหมู่ที่13เรียนเชิญทั้ง4ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ความทรงจำงดงามอย่างยิ่งพ่อ ที่เกื้อก่อปลูกสร้างบนทางฝัน จะสถิตแนบในใจนิรันดร์ ทุกคืนวันลูกรำลึกถึงพระคุณ วอนองค์เทพเสกสวรรค์เปิดน่านฟ้า ช่วยเมตตารับพ่อ ก่อเกื้อหนุน คุณความดีเมตตาช่วยการุณ คอยเจือจุนบนสวรรค์นิรันดร์เทิน
ลงเลยครับลงเลยลงเลยครับลงเลยครับลงเลยแม่ลงเลย
ลำดับต่อไปเจ้าภาพมีความประสงค์เรียนเชิญ ท่านแขกผู้มีเกียรติขึ้นทอดผ้าบังสุกุลจำนวน4ท่านดังต่อไปนี้เรียนเชิญคุณแม่ สุวรรณหมายมั่นเรียนเชิญคุณแม่ ติ๋ววงแสงเรียนเชิญคุณแม่คำวงแสงเรียนเชิญคุณแม่ชาทองสุข4ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ลง เป็นไง ลงมา หมอตัวนั้นเป็นไง ยังมัน ยังมันไหล
ยิ่งคิดไปใจหายอะไรพ่อ น้ำตาคลอเอ่อไหลไม่อาจกั้น เพราะไม่อาจช่วยพ่อฟื้นคืนชีวัน ประทุกันสุดฝืนกลืนน้ำตา และชุดสุดท้าย เจ้าภาพมีความประสงค์เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวนสี่ท่านขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและรอพระคุณเจ้าที่ด้านบนจอธรรมสถานนะครับ เรียนเชิญนางจิรนันท์ขันชัย สมาชิกอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านหมู่ที่2เรียนเชิญนางทามณีรัตน์ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านเขินหมู่ที่